เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมทุกคนเติม Roblox Gift Card ในโทรศัพท์มือถือนะครับนะวิธีการเติมครับเติมอย่างไรแบบไหนได้บ้างครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับวิธีการเติม Roblox Gift Card ในโทรศัพท์มือถือนะครับก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับแต่วิธีที่ผมจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือการกดผ่านแอปพลิเคชัน Roblox นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เราจะเติม Roblox Gift Card เนี่ยเราจะต้องมี Roblox Gift Card ซะก่อนนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหาซื้อที่ไหนนะครับผมก็หาซื้อได้จากตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะครับผมนะราคาก็จะมีตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมนะและการเติม Roblox Gift Card เนี่ยมันแตกต่างจากการเติม Robux ปกติยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับนะโอเคครับสำหรับขั้นตอนการเติมนะครับก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องเข้ามาที่หน้าเกม Roblox แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมกดไปที่จุดสามจุดข้างล่างมุมขวาตรงนี้ครับผมนะ พอกดเข้ามาแล้วเลื่อนลงมานะครับกดคำว่า Help ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงไปจนสุดเลยนะครับผม เราจะเจอคำว่า how to redeem toy and vision item code นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงไปสุดเลยครับ เราจะเจอคำว่า how to redeem gift card ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับผมสองครับคุณผู้ชมครับ go to the gift card นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ พอคุณผู้ชมกดเข้ามาแล้วนะครับผมเขาก็จะวาร์ปเรามาที่หน้าเว็บไซต์การเติม Roblox Gift Card แบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ทำการล็อกอิน ไอ ดี ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับผมนะทีนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงข้อดีครับสำหรับวิธีการเติม Roblox Gift Card ครับกับการเติม Robux ปกตินะฮะมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับข้อดีหลักๆเลยครับผมสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากการเติม Roblox Gift Card นะครับผมนั่นก็คือไอเทมพิเศษที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนอกจากการเติม Roblox Gift Card เท่านั้นนะครับและคุณผู้ชมคนไหนที่ไปซื้อบัตรครับสังเกตที่หน้าบัตรดีๆนิดนึงนะครับเขาจะเขียนบอกไว้ว่ารวมถึงไอเทมเสมือนฟรีนะครับนะก็จะได้ทั้ง Robux และไอเทมสุด exclusive จากการเติม Roblox Gift Card ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับแต่ไอเทมพิเศษตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับนั่นก็คือรากเลื่อนหิมะอันนี้นั่นเองนะครับผมส่วนโบนัสไอเทมอันนี้นะครับจะได้รับจากการซื้อบัตร gift card แบบออนไลน์นะครับและไอเทมทั้งสองชิ้นนี้ครับจะถูกเปลี่ยนไปในแต่ละเดือนครับถ้าคุณผู้ชมเติมในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็จะได้ไอเทมที่เห็นเหมือนในรูปเลยนะครับแต่ถ้าเติมในเดือนถัดไปไอเทมก็จะเปลี่ยนไปฮะและหากที่เรามีกรณีเติมซ้ำครับผมสมมุติเดือนหนึ่งเติมสักห้าใบครับไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับไอเทมห้าชิ้นนะครับเราจะได้รับแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นครับส่วนที่เติมไปก็จะได้แค่ Robux นะครับผมนะโอเคครับผมเรากลับไปต่อในเรื่องของการเติม Roblox Gift Card กันดีกว่าครับ เอาละครับผมสำหรับวิธีการเติมนะครับคุณผู้ชมครับที่ข้างหลังบัตรนะครับสำหรับใครที่มีบัตรแล้วนะครับผมนะข้างหลังบัตรเนี่ยมันจะมีที่เราขูดอยู่นะครับนะเราก็ทำการใช้เหรียญห้าเหรียญสิบหรือว่าเหรียญบาทครับค่อยๆขูดไปนะครับผมนะขูดเบาๆนะครับอย่าขูดแรงมากครับถ้าขูดแรงมากบางครั้งตัวเลขมันอาจจะหลุดนะครับผมก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับพอเราขูดเสร็จแล้วนะครับให้นำหมายเลขพินทั้งหมดนะครับมากรอกในช่องโค้ดตรงนี้นะครับผมพิมพ์ตามทุกตัวอักษรเลยนะครับผมนะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมใช้คำว่าน้องๆก็แล้วกันเนาะที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับยังไม่มีหรือว่าเนื่องด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับนะผมอยากให้ดูไว้นะครับผมนะเป็นเกร็ดความรู้ครับเผื่อวันไหนเรามีโอกาสได้เติม Roblox Gift Card ครับเราจะได้เติมเป็นนะครับหรือว่ามีคนที่เขาเดือดร้อนครับมีบัตรแต่ว่าเติมไม่เป็นเนี่ยเราก็จะได้ช่วยชี้แนะช่วยบอกเขาได้นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขูดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเลยครับผมพอเรากรอกหมายเลขพินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราตรวจสอบดูอีกหนึ่งครั้งครับผมว่าเราพิมพ์หมายเลขพินตรงตามบัตรหรือเปล่านะครับนะถ้าเราพิมพ์ถูกแล้วนะครับมั่นใจแล้วครับเราก็กด redeem ไปครับคุณผู้ชมฮะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรากดยืนยันนะครับคุณผู้ชมก็กดยืนยันไปนะครับผมทีนี้ฮะอันนี้ของคุณผู้ชมจะไม่เหมือนกับของผมนะเขาจะให้เราเลือกรูปภาพนะฮะตรงตามข้อความตรงนี้นะครับของผมเนี่ยเขาบอกให้เลือกเอเลี่ยนนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะผมก็กดเอเลี่ยนไปนะครับเรียบร้อยนะครับผมนะนี่นะฮะนะอ่าผมใส่เลยครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกครับผมเราจะยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะคือเราจะยังไม่ได้ Robux นะครับเราจะได้เครดิตก่อนนะครับเราต้องนำเครดิตไปแลกเป็น Robux อีกทีหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าทำยังไงครับคุณผู้ชมเขาจะให้เราเปิดแอป Roblox นะครับผมแต่คุณผู้ชมไม่ต้องเปิดนะครับนะให้คุณผู้ชมกดไปที่จุดสามจุดนะครับผมมุมขวามือบนสุดตรงนี้นะครับจากนั้นครับผมเลื่อนลงมานะครับเราจะเจอคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับจากนั้นกดเข้าไปได้เลยนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตัวละคร Roblox ของเราแบบนี้ครับผมนะและนี่ก็คือไอเทมที่เราได้รับมาเมื่อสักครู่นี้จากการเติม Roblox Gift Card นะครับนั่นก็คือรากเลื่อนหิมะนั่นเองนะฮะเป็นไอเทมประดับหลังแบบนี้นะครับน่ารักไหมครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับนะเราไปต่อกับการแลกเครดิตเป็น Robux กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกดไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายมือบนสุดตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับเราจะเจอคำว่า get premium นะครับให้คุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับผมจากนั้นเลื่อนลงมานะครับคุณผู้ชมฮะกด get premium นะครับคุณผู้ชมก็จะมีหลากหลายราคาให้เราเลือกเลยนะครับผมตั้งแต่ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผม เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์และ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผมณที่นี้ครับผมจะเลือกเป็น สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ต่อเดือนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะได้รับ สี่ร้อยห้าสิบ Robux นะครับคุณผู้ชมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมเลือกเครดิต Roblox ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอันแรกนะครับนะหลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับกดดำเนินการต่อครับผม จากนั้นเลื่อนลงมานะครับผมคุณผู้ชมครับ PIN นี้เราไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราใส่ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับกดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับวิธีการเติม Roblox Gift Card และการแลกพรีเมียมนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสังเกต Robux ของผมนะมีอยู่สี่ Robux นะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปดูในเกมนะครับนะว่า Robux ที่เราแลกมาเมื่อสักครู่นี้เข้าแล้วหรือยังนะครับ เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับสัญลักษณ์พรีเมียมขึ้นมาแล้วที่ตัวละครผมนะฮะนะแล้วก็ Robux เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับสี่ร้อยห้าสิบสี่ Robux เมื่อสักครู่นี้เรามีสี่ Robux ใช่ไหมอ่าได้มาแล้วนะครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการเติม Roblox Gift Card ในโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผมนะผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมนะส่วนคลิปนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับบาย